ที่รัฐบาลโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมคนใหม่ หรือว่านายกรัฐมนตรีที่ถูกพักการปฏิบัติหน้าที่อยู่ตอนนี้ แพทองธาร ชินวัตร ออกมาประกาศว่า มีข่าวปลอมในโลกออนไลน์ เรื่องการคืนวัตถุโบราณ 20 ชิ้นให้กัมพูชา ดิฉันขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริง ต้องมีการแจ้งความคนที่ปล่อยข่าวปลุกปั่น อันนี้เป็นข้อความที่มาจากภาพอินโฟกราฟิกนี้ที่นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน หรือว่าถูกพักการปฏิบัติหน้าที่อยู่ตอนนี้ ออกมาพูดเรื่องนี้ จริงๆ แล้วเรื่องการคืนวัตถุโบราณให้กับกัมพูชานั้นมันเกิดขึ้นเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วครับ แต่มันก็คาราคาซังอยู่อย่างนี้ ยังไม่มีการคืนเป็นที่แน่ชัด มันอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการ แต่ก็มีคนเอามาปลุกปั่น เอามาสร้างกระแสเพื่ออะไรในช่วงนี้ ทั้งๆ ที่ก่อนหน้านี้ไม่พูดถึง ไม่ยกเรื่องนี้มาพูดครับ ผมว่าเรื่องนี้หลายๆ คนก็พอจะมองออกวิเคราะห์ได้ครับ แต่ก็เข้าใจว่าได้ว่ามันเป็นเกมการเมืองที่จะบูลลี่หรือว่าขิงด้อยค่าหรือว่าหาทางกำจัดกันทางการเมืองนั่นแหละครับ เรื่องนี้จะว่าไปแล้วเขาบอกว่ามันเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลชวนหลีกภัยครับ เมื่อตั้งแต่ปี 2543 แต่ทำไมเรื่องนี้เงียบอยู่ เพิ่งจะมากระโตกกระตากมาสร้างดราม่ากันในช่วงนี้ ก็เพราะว่ามันมีกลุ่มคนที่ตามล้างตามเช็ดอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ ชินวัตร หรือว่านายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันแพทองธาร ชินวัตรอยู่นั่นแหละครับ ยังไงมองมุมไหนก็คือเป็นเกมการเมืองระหว่างฝ่ายค้านฝ่ายตรงกันข้ามกับรัฐบาลที่หาทางกำจัดรัฐบาลนั่นแหละครับ ก็ดีเหมือนกันที่รัฐบาลจะมาดำเนินการกับพวกนี้ แจ้งความเอาผิดกับพวกที่ปลุกปั่นสร้างเฟกนิวส์ สร้างข่าวปลอมข่าวลวงเพื่อที่จะได้ประโยชน์ทางการเมืองตรงนี้ จัดการซะบ้างก็น่าจะดีครับ ประเทศชาติสังคมจะได้สงบสุขซะบ้าง